ทำไมต้องทำ ทำไปทำไม
ผมอยากได้หนังสือระบายสี
อยากได้หนังสือภาษาอังกฤษครับ แบบไหนคะ
อยากได้ภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่า ถ้า เพื่อคนต่างชาติมาถามทางอย่างนี้เราก็ตอบได้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เราเอาหนังสือไปบริจาคกันไหม
ไปสิแม่เรามีหนังสือเยอะเลย
ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ